ทุกคนมีใครเล่นโหมด METRO ROYALE ของเกม พับจี บ้าง เขาก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งของ พับจี นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ loot ของนะ ฟาร์มของ loot ของไล่ยิงกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งแบบให้กดไปคนเดียวหรือว่าเป็นทีมนะคะ แรงเขาจะนับรวมกันนะ แต่ที่รู้สึก fail นิดนึงก็คือเขาค่อนข้างจับคู่นั้น เอ้ย อันนี้ถือว่าไม่นานแล้วนะ ไม่ถึงสองนาทีด้วย อันนี้ของพี่กดไปแบบคนเดียวนะคะ และกดไปแบบขั้นพื้นฐาน พื้นฐานก็คือเวลาเราเข้าไปเนี่ย ถ้าสมมติเราโดนยิงในเกมนะ ของเราจะไม่หลุด จะหลุดเพียงแค่ของที่เรามาทำการ loot หรือว่าทำมา
Welcome to P U B G Mobile.
เออ มาสุ่ม มาเปิดกล่องในแผนที่นี้นะคะ และในตอนนี้เขาก็มีอีเวนต์ใหม่ทุกคนเห็นไหม มีทั้งคอมพิวเตอร์ มีทั้งรถไฟนะคะ จะเป็นจุดรวมพล จุดล่อคนนะคะ แล้วก็จะมี drop ของที่มีมูลค่า ถือว่ามากกว่ากล่องธรรมดาที่เราไปไล่เปิดกัน เดี๋ยวเราจะไปดูรถไฟกันก่อนนะคะ อันนี้ยิ่งอยู่ใกล้ๆยิ่งดีเลย แต่ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ที่จ้องจะมาเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคอมเนี่ยทุกคน ถ้าเราไปแฮ็กนะ มันจะมีวงล้อให้เราได้หมุนแล้วก็ได้สุ่มนะคะ อุ๊ย ยังไม่ทันเล่นมีคนโดนแบน เอาเรื่องว่ะ <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลย โดนแบนไปแล้วหนึ่ง จะมารีวิวเจอคนโดนแบน <laughs> ลุย เนี่ยแล้วก็ อ๋ออ๋ออ๋อ เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะ แฮ็กคอมพิวเตอร์นะ มูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านเลย แต่ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเวลาหมุนน่ะ มันยาก ยากมาก ส่วนมากพี่ก็ได้แค่หลักแสนนะคะ หลักหมื่น เคยได้หนึ่งล้านแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็บางทีก็ไปไม่ทันไง เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะแบบไปแย่งกันเนี่ยเนี่ย เสียงเท้ามาละ <laughs> นี่เราต้องฟังดีๆนะคน อันนี้มันเป็นแบบเดี่ยวนะคะ ทุกคนก็จับจ้องที่จะมากันนะ วิ่งก่อน วิ่งก่อน เวลาถือปืนนะการวิ่งมันจะค่อนข้างช้านะคะ เราต้อง เดี๋ยวนะ เฮ้ย อยู่ไหนอะอยู่ข้างหลัง <laughs> เห็น อุ้ย ยังไม่ทันได้เปิดเลยมาอีกแล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ยใครที่ชอบความตื่นตนตื่นเต้นนะ <laughs> บางคนเขาจะเป็นมาแบบสายลับ แนวสายลับก็คือเขาไม่สามารถที่จะแบบว่าอะไรอะใช้ปืนหรืออะไรยิงกับใคร เพราะว่าชุดเขาไม่ไม่ได้ใส่ จะเป็นชุดธรรมดานะ เข้ามาวิ่งเล่นอะไรเงี้ย มารูทของเล่น แต่พี่ก็ยังไม่เคยนะสายลับอะยังไม่เคยเล่น อย่างพวกกล่องพวกเนี้ย มันก็จะแบบได้มูลค่าไม่เยอะ ที่จะได้เยอะๆก็คือกล่องอันแรกอะมีคนกดไปแล้วไง อันที่เมื่อกี้ที่โดนไฟไปนะคะ รถไฟมันจะจะเกิดสองจุดนะ ฝั่งนู้นก็น่าจะมีคนเข้าไปแล้วแหละ ช้านิดนึงก็คือไม่ได้แล้วนะ คนก็จะแบบมาเรื่อยๆนะ ในกล่องอันนี้ทุกคนเห็นอย่างนี้นะ นี่ นี่มันจะมีกล่องอยู่ข้างในนะคะ อุ้ยไม่น่าใช้กระสุนลูกซองเลย เอามานิดเดียว ส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยมูลค่าไม่เยอะนะ พวกเนี้ย วอลนะคะ ขอเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของแดงนิดนึง น้อยมากเลยอะ ของม่วงมันจะราคาแบบ ไม่สูงนะ เดี๋ยวนะ ขอเปิดให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีให้สุ่ม หงุดหงิดมากกับอีหุ่นยนต์นี่ ทำร้ายจิตใจ เราไม่เคยถึงของแดงเลยนะ เวลากดขอ มันจะใช้เหรียญนะ เหรียญที่เราเนี่ยนะมาเปิดเนี่ย จะใช้เหรียญอันนี้นะคะ มูลค่า แปดพัน ถ้าเรากดไปแล้วมันไม่ได้ก็คือเหรียญเราก็หายไปเลยนะ โทเค็น เขาจะให้เราแบบสิ้นสุด สิ้นสุดก็คือกดรับ หยอดไป ไป อ้าว หมด เหรียญก็หาย ของก็ไม่ได้นะ อันเนี้ย หงุดหงิดจริงๆ เมื่อกี้พูดถึงอะไร คอมก็น่าจะไปไม่ทัน ไปไหนดีอะ น่าจะมีคนแอบดูเราอยู่หรือเปล่า นี่แล้วก็เวลาเราได้ของมานะคะ ของที่แบบค่อนข้างที่แบบมีมูลค่าสูงนิดนึง แล้วก็ลากเข้าไปในเกะกล่องล็อกรหัสนะ ใส่ได้ประมาณสี่ชิ้น ของที่เรามาลุ้นนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็จะสุ่มนะ ถ้าโชคดีก็ได้เป็นทอง เนี่ย ใครที่เล่นแรกๆก็แนะนำเก็บอะไรได้เก็บไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูศพบอทนะ ถ้ามันเป็นสีเขียวนี่ไม่ต้องวิ่งไปหาเลย แต่ถ้าเป็นสีแบบชมพูหรือสีแดงก็ลองวิ่งไปดูหน่อย สีแดงเนี่ยก็จะเป็นพวกของแดงนะคะ เอาไปขอย เอาไปขอย <laughs> เอาไปขายก็ค่อนข้างที่จะได้ราคา คอมอ่ะบางทีมันก็จะสุ่มเกิดตรงนี้ด้วยนะ สุ่มเกิดสองจุดนะคะ ตอนมาเล่นแรกๆก็พี่ก็ไล่เก็บหมดเลย ก็วิ่งมาเก็บคนเดียวนะ มาเก็บแรงคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เก็บอะไรได้เก็บหมด แต่ถ้าใครมีเพื่อนที่เขาเล่นอยู่อะไรเงี้ย เราก็ไปขอเดลของเขา แล้วหรือว่าจะไปเล่นกับพวกเขาอะไรเงี้ย ถ้าไปในโหมดขั้นสูงอ่ะ มันก็ จะได้ค่อนข้าง ราคาที่ดีกว่า ของก็จะ drop เยอะกว่า ของ rare ก็มีเยอะกว่าอะไรเงี้ย ทอง แหวนอะไรเงี้ย ของดงของแดง แต่เวลาเรายิงอันนี้เราก็ระวังด้วยนะ มันเหมือนล่อเป้าอ่ะ อยู่คืออยู่บริเวณแถวๆนี้ก็คือจะได้ยินกันทั้งหมดเลยนะคะ อย่างของที่เราอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยหายหมดเลยนะ กับล็อบบี้คือเหลือแต่ชุดปืนอะไรเงี้ย กับของที่อยู่ใน กล่องล็อกรหัส แล้วว่าเราได้ยินเสียงคน คนมาข้างบนหัว เห็นไหม รอเป้าวะล่ะ ไม่รู้ว่าเขารู้เปล่าเราอยู่นี่ <laughs> มูลค่านะคะ สามารถสังเกตได้ตรงมุมบนนะ ไปดมศพก่อน ไม่น่ามีอะไรนะ สีม่วงๆอย่างเงี้ย เนี่ย ส่วนมากก็จะเป็น <laughs> สร้อยที่เราที่ยิงคนนะคะ มันก็จะ drop สร้อยให้ ราคาก็ดีอยู่นะ ของอะไรที่เราไม่ต้องการอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย เราก็ลากทิ้งไป และเป้าหมายของเราก็คือการฟาร์มหรือว่าการ loot ของนะคะ loot ให้ได้ เท่าที่ต้องการ ก็ดูกระเป๋า ใกล้เต็มหรือยัง เราจะเอาอะไรอีกไหม มูลค่าของเรามีเท่าไหร่นะคะ ก็สังเกตดู แล้วแต่ละแผนที่มันก็จะมีจุดทุกคนเห็นไหม เป็นแบบนี้ก็คือตำแหน่งที่มีบอสอยู่นะคะ อย่างเมืองนี้ก็จะมีอยู่สามจุดสามตำแหน่ง เขาก็จะมีแบบ drop ก็จะ drop ของตามระดับ อย่างอันนี้คนก็ไม่ค่อยเข้าไปยิงกันเท่าไหร่นะ เพราะมัน drop ของไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร drop ของไม่ค่อยดีนะคะ แต่ในเมืองของบอสเนี่ย เขาก็จะมีแบบจุด loot กล่องอยู่ ส่วนมากก็จะลงไปข้างในใต้ ตกใจ ตกใจ ใต้ดินมันก็เขาเรียกว่าอะไรโซนทอง เดี๋ยวจะพาลงพาพาลงไป แต่ตอนนี้คนน่าจะลงไปเก็บแล้วแหละ ก็จะต้องมีต่อรถฟงรถไฟอะไรอย่างเงี้ย ต่อรถรางไม่ใช่รถไฟ เราเคยโชคดีได้นานๆจะได้เป็นทองอะไรอย่างเงี้ย ของชมพูนี่ก็เก็บไปก่อน มีคนมาแถวนี้นะ เขาได้ยินเสียงปืนเขาก็จะแบบ ถ้าเป็นนักล่าสายล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมา ทางที่ดีก็พยายามเลี่ยงจุดที่มันมีบอทอยู่ หรือว่าผู้คุมอะไรเงี้ย อยู่นะคะ แล้วถ้าเราฟาร์มเสร็จ ในแต่ละรอบนะคะ มันก็จะสุ่มจุดกลับนะคะ ทุกคนเห็นไหมสีเขียวๆ แล้วก็มีรูปประตู อันนั้นนะคือจุดกลับ เพื่อกลับไปสู่ล็อบบี้ของเรานะคะ แล้วก็ดูแผนที่แล้วก็เดินไปตามจุดนั้น เนี่ยเครื่องจะร้อน แล้วคนที่เล่นใหม่ เขาก็จะมีนี่ ทุกคนเห็นกระเป๋าไหม มันจะเป็นไอเทมที่สำหรับเอาไป up skill นะคะ ก็เก็บไป จะมีกระเป๋า มีรองเท้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่พี่ดู เนี่ย รองเท้า กระเป๋า แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้อีกนะ ที่เอาไว้อัพ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างนอกเนาะ มีปืนด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ลงไปข้างล่างใต้ดินนะคะ จุดลงใต้ดิน ก็จะมีตำแหน่งที่เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ที่อยู่ไกลๆหน่อยมันก็คือจะต่อรถราง หรือว่าจะต้องเดินนะคะ ไปค่อนข้างไกล เดี๋ยวเราไปตรงไหนกันดี อ่า ไปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ ข้ามสลิงก่อนนะคะ เขายิงเราหรือเขายิงเรา ยิงเรา แล้วก็ในบางรอบมันก็จะมีสุ่มเกิดรถถังนะ รถถังเนี่ยจะคือได้ทองแน่นอนนะคะ แต่เวลายิงก็นั่นแหละ อันตรายอยู่ ล่อเป้า นี่ก็จะเป็นทางลงนะคะ หลายตำแหน่งเลย แต่ถ้าเป็นอีกระดับหนึ่งเขาก็จะเป็นโซนแดงนะคะ เราก็จะต้องใส่ ออปชันของชุดเนี่ยเป็นนี่นี่นี่ไงเห็นไหมใส่มาทำไมเราไม่ได้ไปโซนแดงใช่ไหม เอาหาย กำมังตะลังซี่ เราก็ได้ต่อรถรางอยู่ดีแต่ต่อไม่ไกลนะคะ ไปทางโน้น ทุกคนเห็นสีเหลืองๆทองๆไหมอันนั้นนะเขาเรียกว่าโซนทองจะอยู่ข้างล่างนะคะ จะมีกล่อง drop ค่อนข้างเยอะ เมื่อก่อนตอนที่มันไม่ใช่ช่วงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เป็นแหล่งรวมพลตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี่ ข้างล่างใต้ดินนี่ เนี่ยคนมา loot ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อุ๊ยรองเท้ายังอยู่ เราก็ยังอัพไม่หมดนะ ทักษะของ เดี๋ยวไปดู <laughs> พูดไม่ถูก ฟาร์มไปหมดแล้วอะ ลองเจอคนดักด้วยนะว่าเสียงเท้าเนี่ยมันค่อนข้างดังเนาะ ใครฟังเสียงเท้าเก่งๆนี่รู้เลยคนมาจากทางไหนนะคะ โอ้โห เรียบ เฮ้ย ได้ยินเสียงอยู่นะ ที่เหมือนได้ยินเสียงเท้าเลย กลับดีกว่า ไม่เหลือแล้ว เกลี้ยงเลยทุกคน โอ้โห ก็จะมีตัวเด็กนะ บางคนเขาก็มาไล่เปิดกล่องไล่เช็คของกัน เก็บให้หมด ทุกอย่างคือตังค์ เราก็ดูแผนที่ไปนะว่าออกทางไหนนะ มันจะได้ไม่หลง ดูไปก็ ดูคนดีๆ เฮ้ยฝั่งนั้น คนแสดงว่าคนยังอยู่เนี่ยฝั่งนั้น เก็บยังไม่หมดเลย เราก็ว่าเราได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อกี้ แสดงว่าเก็บถึงฝั่งนี้ดิ มันก็ใช่ว่าจะเป็นของดีเสมอนะ มันก็สุ่มนั่นแหละ แต่มันมีโอกาส ที่ได้ของดีเยอะกว่าข้างบนนิดนึงแค่นั้นแหละ อืม เพราะว่ามันแอบจ้องเราอยู่แน่เลยเนี่ย อยู่ในรถเหรอ ถ้าเราโดนยิงตุยนี่หมดกันเลยนะที่ฟาร์มมาเนี่ย ขยะเปียกทั้งหลายแหละที่เราตุนไว้เนี่ย <laughs> วิ่งไปแล้วเหรอ ทางออกเราอยู่ฝั่งนู้นเลย อืม ทางนี้เขายังไม่มาเลย เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ แล้วก็ขับขึ้นตรงไป เราเคยเจอคนดักแอบซุ่มอยู่นะ เนี่ย เคยเจอคนดักในนี้เลย มองไม่เห็นเลยว่ามันมืดมาก ตรงนี้อีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวไปละ ก็เหมือนมาเล่นมาวิ่งเล่นชิวๆอะไรเงี้ย ใครเบื่อๆจากโหมดคลาสสิกนะคะ ก็ลองมาเล่นกันดู ของรางวัลในอันดับแรกเนี่ยน่ารักมาก อยากให้แบบโหมดคลาสสิกทำแบบนี้บ้าง คือมันน่ารักมาแบบนี้ประมาณสามซีซั่นแล้วนะ แต่เพิ่งมาได้เก็บนะคะ โอ้โห ถ้าไม่มีรถรางก็วิ่งยาวเลยนะ <laughs> เดี๋ยวนะไปทางไหน ทางนี้ เดี๋ยวทุกคนกดดูแผนที่นะคะ มันไม่หลงหรอก แค่ไปตามทางที่แบบว่า เขาระบุ มันจะมีบอกทุกอย่างเลยนะคะ สัญญาลงสัญลักษณ์ต่างๆ เอาเอาเอาไปผิดทางอีกเอา <laughs> เพิ่งพูดอยู่ว่าไม่หลงหรอก ก็เราสลับ ดูนะคะ นี่แผนที่ใหญ่ แผนที่เล็ก ข้างล่างดิน ใต้ดิน ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะ ถ้าเริ่มเล่นก็จะรู้จุดรู้ตำแหน่งนะคะว่าเราควรไปเส้นทางไหนหรือว่าเราควรทำยังไง ถึงละ ปกติถ้าอยู่นี่ใช่ไหม พี่ก็จะเสียดาย เอ๊ะ ตรงนั้นก็มีกล่องนี่หว่า เราวิ่งไปฟาร์มแป๊บหนึ่งดีไหมนะ <laughs> ขอแวะแป๊บหนึ่ง <laughs> แต่พอไปนี่ปุ๊บเราก็หันไปอีกทาง เอ๊ะ ไปตรงนั้นอีกนิดนึงได้ไหมนะ <laughs> คิดอย่างนี้แหละเมื่อวานตุย โดนยิงกลางทางนะคะ แล้วก็ต้องออกจาก แมปนั้นๆนะคะ ทุกคนเห็นมุมขวาไหม อ๋อ มีคนเอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว มันจะมีเวลานับถอยหลังนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สิบสอง นาที ถ้าใครออกไม่ทันก็คือตาย ไม่ได้อะไรไปเลยนะ จะได้แค่ของในกล่องล็อกรหัสนะคะ อันนั้นมันก็เหมือนเป็นตู้เซฟเนาะ กลับละ กลับละ นี่จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ มีคนยิงเรียกฮอ นี่นี่นี่มีคน ไม่ได้ยิงเรา มีคนอยู่แถวนั้นนี่หว่า อ้าว ยิงเรานี่หว่า เรียบร้อย โอ้โห ได้น้อยมากเลย ห้าแสน <laughs> แล้วมันไม่ได้ของแดงเลยอะ ได้แต่ของชมพูของม่วง แล้วก็ขยะเปียก ถึงบอกเก็บอะไรได้ก็เก็บมา เก็บมาเรื่อยๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราอีก นิดนึงเราจะได้เสื้อมาแล้วนะ เสื้อนักรบสายพรางนะคะ หลังจากที่เราได้ของมาแล้วนะคะ เราก็กดเรียกกลับทั้งหมด แล้วก็เพิ่มด่วนใหม่ นี่ของที่เรามีอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะทบให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดซ่อมของด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไล่ดูภารกงภารกิจ ไล่ดูของในกระเป๋าของเรา อะไรขายได้ก็ขายไปให้หมดนะคะ เมื่อวานนี้ได้นาฬิกามาในบอส แต่ต้องเป็นอีกโหมดหนึ่ง มีกระเป๋ามีมี่นะที่พี่เก็บไว้เอาไว้อัพทักษะต่างๆนะคะ เดี๋ยวขอขายของสักครู่หนึ่ง จะมีของบางชิ้นที่พี่ยังไม่ขาย <laughs> เหมือนเก็บไว้ดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติจบซีซั่นนี้แล้วนะ ของทุกอย่างที่มีในตัวนะคะ รวมไปถึงเงินที่มีนะ มูลค่าอะไรต่างๆพวกนี้หายหมดเลย รีใหม่ นับศูนย์ใหม่นะคะ มันก็จะมีในทางด้านของการอัพทักษะนะคะ อันเนี้ยที่พี่อัพไป ก็ได้จากการที่เราอัพเลเวลกับ นี่เข้าไปที่กองบัญชาการกดให้นะคะ อันนี้พี่น่าจะเต็มแล้วนะ แม็กไปละ เนี่ยพวกนี้แหละที่ของที่เราเอาเก็บไว้อัพนะคะ สอง สี่ หก อย่าง แต่ส่วนมากก็เก็บแค่กระเป๋ากับหูฟังก็ได้ อย่างอื่นมันจะได้น้อยนะคะ พออันนั้นเต็มเราก็มาให้อันนี้ด้วย แต่แต่ละวันเขาก็จะกำหนดนะคะว่าสามารถให้ได้แค่กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย บักหมอนี่กระเป๋าไว้เลย กระเป๋าได้ทีละห้าสิบ วันนี้เต็มอีกแหละ ก็เดี๋ยวเราก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาอัพทยอยอัพไปเรื่อยๆนะคะ โต๊ะทำงานนี่เปิดครบเวลาละ อิวแสนเดียว แล้วก็จะมีนะคะหนึ่งกล่อง แล้วก็อีกกล่องหนึ่งสามารถรับได้จากการทำภารกิจ ก็คือเราจะต้องเล่นให้ครบ สามสิบ นาทีในโหมดนี้นะคะก็ประมาณนี้ยังไงก็ลองมาเล่นกันดู ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะคะ พี่ก็จะตอบให้เท่าที่ทราบเนาะ พี่ก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับโหมดนี้เท่าไหร่นักนะคะ แต่ถ้าเล่นเป็นทีมมันจะสนุก แล้วก็เข้าไปในโหมดขั้นสูงนะคะ เพราะว่าเนี้ยถ้าเข้าไปในโซนแดงนี่คือแบบดุเดือดเผ็ดมันกันมากนะคะ ก็จะมีทั้งสายติ๋ม สายแอบ สายลุดของ หรือว่าสายบู๊นะคะ บางคนนี่คือเขามีเยอะแล้วของเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เข้าไปเอาบู๊ไปเอามันอะไรเงี้ย มันก็จะมีห้องลงห้องลับ มีกงมีการ์ด มีเก็บของ โอ้ เพลิน ยังไงก็เข้ามาเล่นกันดูนะจ๊ะ สำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบาย